สวัสดีครับ ครับ ครั้งแรกนะครับ ที่เราได้มา บุก ที่โดมสาวน้อยครับผมนี่ครับ อันดับแรกเขาก็ นี่ครับเพิ่งมาถึงครับนี่ครับเอามาไหว้ครับ เด้อลูกเต้า นี่ครับ ขนคิงลุกครับ เราได้มาเจอ สดๆนะครับ วันนี้เรามากับ ผู้หมวดครับนี่ครับนี่ครับกับผู้หมวดครับท่านประธานครับนี่ ท่านประธานเพิ่นมาแล้วครับท่านประธาน ครับ ว้าพี่น้องมาเบิ่งรถแห่สองคันเลยครับ รถแห่สาวน้อยลำเพลินเต้ยเสด็จครับเนี่ย สองคันเลยครับรถแห่ โดยชอช้างมิวสิกนะครับผมระบบเสียงครับโอ้ ขนลุกครับพี่น้อง ครั้งแรกนะครับ ที่ได้มาบุกโดม สาวน้อยนะครับ ขออนุญาตบอสโจนะครับเด้อขออนุญาตซ้อนนดด้วยนะครับวันนี้ครับ มึงครับ นี่ครับคน นี่ครับ ครั้งแรกนะครับ ที่เราได้มา อาณาจักรนะครับเพื่อนครับอาณาจักรสาวน้อยเฮาครับ โอ้ ขนกิ้งลุกครับพี่น้องครับ เพื่อนครับ อันนี้คือ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังซ้อม อยู่ข้างในนะครับนี่ครับ ครับ นี่ครับ ครับ เพิ่นกำลังซ้อมอยู่ครับนี่ครับ
อันเขาไปให้ได้พาน่ะนะ
ครับ อ๋อ โดม ใหญ่มากครับ มาบักไงเลยครับนี่ครับ มาหอดแล้วมาหอดแล้ว ครับ นะครับ เมืองครับ สุดยอดครับสวัสดีครับโอ้ถอยงอครับ
ตอนนี้ก็200,000กว่าวิว
เมืองครับ
200,000
นี่เป็นเงินคือสิครับเนาะ
ท่านประธานเรากำลัง
เพลงหยังก่อนเพลงหยัง
มาพ่อครับมาพ่อคนดังครับ
ชวนน้องลงทง
ไอ้เงาะ
ฝากพี่น้องน้ำเลยนะครับเด้อ
นี่ครับนี่ครับ
ชวนเขาไป
ไปส่วนน้องไปหาเก็บปูเก็บหอยหาปลา
เดี๋ยวว่าไปเก็บหอยแท้นะ
เก็บหอยครับ
เดี๋ยวว่าไปงมหอยนะ
แต่ว่าจะไปจับแน่
เมายังกูนี่
ม่านเอาพัดลมไปให้ทีมงานครับ เขาพากันถ่ายไอ้สาวน้อยเดอะซีรีส์อยู่หั่นไหม
นี่อันนี้มาอันนั้นล่ะเดี๋ยวนี้บอสโจว่ามาถ่ายเอาเนี่ยมา
เอานั่นไหม
เออ
ทีมงานเขาเต็มอยู่ครับ
เออ
เดี๋ยวผมไปเอาพัดลมจะบาดก่อน
โอเค โอเคครับ
เอาจังซี่ผมจะบอกต้นทางเด้อ
ครับ
ไปนี่ เลี้ยวขวาไปนี่ ไปบ่พอ 300 เมตรดอกนี่
เออ
แม่นครับ ฮอดแล้ว มันอยู่ฝั่งซ้าย
ขัวไทยนี่ ขัวนี่คือสะพานบ่ คือจังได๋
เฮาขี่รถไปเลี้ยวขวา
ด้านขวามือ บ่แม่นขัวสะพาน
แม่นครับ ขวามือเฮา
แล้วว่าสิขี่รถหาสะพานนี่ ข่อยคนลาวแหม
โอ้ คนลาว โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาพัดลมจะเข้ากัน โอเค
โอเคครับ โอเคครับ
JO ครับ JO ทีมมา ทีมว่า
JO นี่ประธานนี่นี่
JO1
โอ้ย อันนี้คือประธาน
อันนี้ท่านประธานครับ ท่านประธาน
เจอประธานแล้ว
ครับ อันนี้ท่านประธาน ท่านประธานครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวพ้อกันที่พุ้นครับ
ครับ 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 โอเคครับ